ใส่กะละมังแช่นานก็ได้
เดี๋ยว เอ้ย เฮ้ยบักกระชัง ไปไปที่จังเกิล สู้เสร็จปุ๊บก็จบ ไม่จบเกมแล้วจบไลฟ์ ฮึบ ฮึบ อืมอืม เฮ้ยเฮ้ย ตายแล้วอีวิน
เฮ้ย
ใช่ไหม
ปิดไหนอ่ะ
อืม
ได้เรียนอย่างวันนี้
อืมเรียนละ
เรียนเท่าไหร่พี่เรียนที
ก็แปดโมงแล้วเหมือนเดิม เอออะไรวะ อุ้ยเหี้ย นี่มันวะ แถวนี้เหรอ ฮะ อะไร ห้องนี้
แล้วก็ปิดประตู
อืม โอ้เย็น อุ้ย ทำไมซับเอ้ยทำไม อันนี้มันขึ้นน้อยจังวะ ไอ้นี่ไง ที่จุกเอ้ยไม่ใช่ดิ ที่คาบอสพิเทล่าอยู่นี่ อะไรไปนู้น ปึ๊บ ไป บอกว่า กูบอกว่าไปอ่ะเอาอยู่ไหนวะไม่ใช่อุ้ย ไอ้นี่นี่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านใครมันยิงวะ อืมอืมอืม ตายทุกมึงตายซะ ตาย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 ซะตายซะเออ แน่มันจะเกิดอีก เอาเลยดีไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ ไอ้พวกนี้มาจากไหนวะอ๋อนี่ไงลืมอุดรู โอเค จะตีในอีกสาม สองหนึ่ง ปึ๊บโอเค มาดิมาดิมาดิ ไหนวะ โอ้ย นี่ไงมาแล้ว โอ้ แต่ก็เบาอยู่ จับปั๊บ ยิงอะไรวะเนี่ย ไม่โดนโว้ยไม่โดน ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเนี่ย โอ้ยเจ็บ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  เริ่มยิงเยอะเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเริ่มโหดแล้วนะมึงเออโอ้เฮ้ย อย่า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 ตายอย่าตายอย่าตาย เปิดกล่องทำไมเนี่ย มา no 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 ไม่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 เอาไม่เอา เฮ้ยเราเพิ่งเจอเคยเจอกันอย่าทำร้ายกันเลย กันชนะละ easy อยู่ easy อย่าพึ่งสิ ไหนไม่อยู่ได้ออกมานี่เออเออ เออ นบนบไม่ไม่ ตาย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 เออ เออ โอเค คลิปมีแค่นี้ ไม่ได้เรียกว่าคลิปหรอก stream โอเค bye เฮ้อ